สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
จังหวัดนนทบุรี เปิดงาน Nonthaburi fair สองพันยี่สิบห้า ยกขบวนสินค้า Best and Green of Non สองพันยี่สิบห้า มากกว่า หนึ่งร้อย บูธ ยกร้านเด่น ร้านดังจังหวัดนนทบุรี มาครบจบที่เดียว ที่ลานอเนกประสงค์ชั้น สอง อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะกรุงเทพนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงาน Nonthaburi fair สองพันยี่สิบห้า ยกขบวนสินค้า Best and Green of Non สองพันยี่สิบห้า โดยจังหวัดนนทบุรี ยกร้านเด่น ร้านดังจอนนทบุรี มาครบจบที่เดียว มากกว่า หนึ่งร้อย บูธ ทั้งสินค้าชุมชน สินค้าเกษตร นวัตกรรม อุตสาหกรรม ท่องเที่ยว แฟชั่น สุขภาพ ความงาม นำเสนอในมิติการผลิตที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง ควบคู่ไปกับสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมช่องทางการตลาดยุคใหม่ ดันเมืองนนท์เตรียมความพร้อม เข้าสู่สังคมการค้าในอนาคต และก้าวสู่การค้าในระดับสากล โดยมีบูธอาหารและเครื่องดื่ม ของใช้และของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้า เครื่องประดับ สินค้าเกษตรและสมุนไพร โรงแรมที่พัก สปา สินค้าและบริการด้านสุขภาพ พร้อมกิจกรรมพิเศษในงานทุกวัน และพิเศษฮอตโปรโมชั่น ทุกวัน สุดคุ้มแบบสบายกระเป๋า สนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังได้ทุกวัน อาทิ สิงโตนำโชค ตรีชัยนรงค์ เปาเปาลี ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ซึ่งมี ทั้งปลา ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ชิมรสหรือยังคะ
อ่านะครับ
อ่าท่านบอกเคย เพราะฉะนั้นรสดั้งเดิม
ครับ อ่านะครับ
นี่
ทีมข่าว AECTV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน